สวัสดีครับ วันนี้พามาชม นะครับ พี่ๆน้องๆที่สนใจนะเราจะทำทั้งแผ่นเล็กนะครับ แผ่นแบบนี้เราก็ทำนะฮะแผ่นกลางๆเนี่ยนะแล้วก็แผ่นขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะนะ คูณด้วยสองสี่ศูนย์เราก็ทำนะแผ่นเล็กเราก็ทำแผ่นใหญ่เราก็ทำนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ คุณลูกค้าจะบอกให้ลบมุมนิดหน่อยนะครับลบมุมนิดหน่อย นะอันนี้ลบขอบนะลบขอบลบมุมนะ อ่ามาดูมาดูแผ่นนี้ต่อนะครับ แผ่นนี้จะเป็นแผ่นที่ ความหนาจะอยู่แค่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะ นะครับ หนึ่งจุดสอง อันนี้จะเป็นไม้สักสวนป่านะครับ ด้านหลังดูด้านหลังอ่ะ นี่นะ เห็นไหมด้านหลังจะขาวนะครับด้านหลังจะขาวนะ ด้านหน้า นี่ เห็นไหมด้านหน้าเราก็จะพอเอาเนื้อ ขึ้นมานะครับ มีกระพี้นิดหน่อยนะครับเป็นเกรดไม้สวนป่านะครับ แผ่นเล็กแบบนี้เราก็ทำนะ คุณลูกค้าต้องการ ขนาดเท่าไหร่นะครับบอกแอดมินได้เลยนะ ความหนาเท่าไหร่นะครับความความกว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะครับไอตัวนี้จะเป็นแบบ บักจอยนะแบบไม่โชว์ฟันอ่าดูลองดูไม่โชว์ฟันนะ อ่านะอ่ามาดูตัวนี้มาดูตัวนี้ อ่าอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้คุณลูกค้าเขาจะเอาไปวางรูปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่วางรูปเดี๋ยวเขาเรียกคุณลูกค้าเป็นศิลปินนะ นะครับ นี่เขาก็จะเป็นแบบโชว์ฟัน แบบนี้นะครับ นะครับเป็นแบบ finger joint นะ แบบนี้ก็อีกอย่างหนึ่งแล้วแต่ว่า เอ่อ จะชอบกันแบบไหน นี่เขาจะไปวาง แล้วก็จะวาดรูปบนนี้นะครับ คือเรียบเลยล่ะนะครับ ต้องเรียบนะครับที่จะเอาไปวางกับกระดาษนะครับ ตัวนี้ คุณลูกค้าต้องการ ใช้ไม้เพื่อเอาไปทำอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เพื่อวัตถุประสงค์อะไรก็ บอกทางเราได้เดี๋ยวทางเราจะช่วย แนะนำนะครับเพราะว่าทางเราจะจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับ คุณลูกค้าจะเอาไม้ไปทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้บางทีตรงกันเราอาจจะแนะนำให้ได้นะครับบางทีตรงกันวัตถุประสงค์ตรงกันนะนะแล้วแล้วก็ เราก็เคยที่อยาก ผลิตให้นะครับทางเราก็สาสามารถจะแนะนำให้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ ออเดอร์เข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับใช้ทุกท่านเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับ ที่นี่บริษัทแสงประไพนะครับ ผู้ผลิต และจำหน่ายไม้สักแปรรูปนะครับ ไม้สักประสานนะครับ และไม้สักโครงจ้อยนะครับ โอเค ขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ